อะไรนะ
อุ้ยแฟนเชียร์ห้อง3เสียงไม่ดังเลยอ่ะห้องอะไรนะ
อุ้ย เอ
สุดยอดเอาละครับต่อไปห้อง3ครับห้อง3นี่มาในบทเพลงอะไรนะครับ
อห้องสาม มาในบทเพลงม่วนขนาดเจ้า
จะได้ลุกเต้นกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาฟังกันนะครับ
เออ
เอาละครับ
พิธีกรจะเต้นทุกเพลงไม่ได้นะคะ
มันทุกเพลงเลยนะฮะแล้ววงสุดท้ายครับก็จะได้เล่นกันในบทเพลงม่วนขนาดครับ
ฮัลโหล ไม่ได้ยินอะไรเลย
และเรามีการแสดงสุดพิเศษอีกนะครับจากวงการันครับทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวเรา
พี่อิมหนูไม่ได้อ๋อ
รอม่วนจอยกับวงของการันก่อนนะครับอันนี้เป็นวงน้องใหม่ที่มีความสามารถมากเลยนะฮะไปชิงรางวัลมาหลายที่เลยนะครับ
ใครอยาก หลายเวทีแล้ว
ถูกต้องเนาะ
ทดสอบทดสอบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมถือว่า ทดสอบสุดยอดนะฮะ
ทุกห้องนี่เตรียมตัวกันมาเป็นเดือนเลยนะคะเนี่ย
ทดสอบเป็นเดือน ห้องนี้ก็ ทุกท่านก็น่าจะคาดหวังกันนะครับเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการแสดงโชว์ชุดนี้นะครับของการแสดงดนตรีร่วมสมัยครั้งที่ 7 นะครับ ครับและขอประกาศและประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกห้องนะครับชั้นม.5 ทุกห้องนะครับส่งตัวแทนมาห้องละ2คนนะครับไม่เช่นนั้นจะได้เรียกคะแนนในลำดับถัดไปนะครับถ้า
โอ้โหอยากดูแล้วค่ะพี่ตี
โอ้แล้ววันนี้นะฮะตอนนี้เรามีผู้ชมนะฮะคับคั่งเลยครับเวลายังจับอยู่นะครับ
Test test.
เออ
เช็คใดๆนะครับเอาละครับทุกท่านพร้อมแล้วครับขอส่งต่อให้พิธีกรห้อง3ครับขอเชิญคร
เอั
บ
อ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ผมนายณภัทรด้วงเขียวนะครับ
ข้าเจ้านางสาวกุชพรสิงห์คำเจ้า
วันนี้หมู่เฮา5/3มาทำอย่างกันครับน้องไอซ์
วันนี้หมู่เฮา5/3จะมาแสดงดนตรีผสานในบทเพลงม่วนขนาดเจ้า
น่าตื่นเต้นขนาดนะครับ
และอ้ายพอจะฮู้กับเจ้าว่ามันจะเป็นจะใด
ใจเรื่องราวความฮักของหนุ่มบนดอยที่จะได้มายะ กันในเวียง แล้วก็จะได้ปะ กับสาวออฟฟิศแม่นก็ครับ
แม่นละเจ้าก็ต้องคอยพอนะเจ้าว่าเรื่องราวจะเป็นจะได้หนุ่มเมืองหนุ่มในเวียงจะสามารถปรับตัวเข้ากับการทำงานในกรุงได้ก่อเจ้า
อันเราไปฮับชมฮับฟังได้เลยครับ
อี่ป้อ อี่แม่ อู้ไปเยียะก๋านในเมืองแล้วเด้อ
เออ เมินๆ ปิ๊กมาแอ่วหาป้อแม่พ่องเน่อ
ครับป้อ
ว่างๆ ก็ปิ๊กมาพ่องเน่อ
ครับ
กระเป๋าใหญ่เนาะลูกเนาะ
โอ้ ใหญ่ครับป้อ ไปไก๋ป่ะ เปิ้นไปเยียะก๋านในเมืองแล้วเด้อ
เปิ้นจะรออยู่นี่นะ
ครับ บ๊ายบายครับป้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ก่อนอยู่เมืองเหนือ เวียงเจียงใหม่ดวง ปาหื้อมาอยู่ในเมืองหลวง อู้จะได้ว่าจะดี
จะเอาสไตล์ต้องมีสตางค์เป๋นกอง ก่อนว่าเฮาใส่เงินใส่ทอง รับรองว่าเฮามีศักดิ์ศรี
แบกหินแบกทรายดิ้นไปดิ้นมาหาตังค์ พอได้เงินบ่มีคนจัง เงินมันดังในปัตภี เจ้าก็เป๋นคนทำมาหาเงินกั๋น จะไปจะมารถรามันก็ไวกว่า ก็วิ่งมาไกล รถติดแอร์ลงกอง
ถ้าอยากจะเฮรถเมล์ก็จะมา ได้เป๋นพันยัดกั๋นไปมาเป๋นปัก
สะดวกสบายน้ำไฟเข้าไปถึงเฮือน ใจ๊ไปจะมีใบเตือน สิ้นเดือนมีคนมาเก็บเงินทอง ทวงเจ้าแม่ทวงไปเลยใจ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ทิว
ว่า
มันมีเรื่องจะอู้ตวย
อะหยังอะพิมพ์
เปิ้นว่าเฮาจบกั๋นเต้าอี้เต๊อะ คนรอมันทรมานน่ะ ฮู้ก่อ
โอ้ อะหยังอะ เอ้า
ไอ้ทิว
ครับ
ทำไมงานของคุณเนี่ยมันแย่ลงแบบนี้
ขอโทษครับ
รับผิดชอบไง ฮะ
ขอโทษครับ
และรังแคอะไรมันเยอะแบบนี้
ขอโทษครับ
สระผมด้วยนะ
จะไม่เกิดขึ้นแล้วครับ
ดีมาก เฮ้ย
สวัสดีค่ะหัวหน้า
ครับผมจะไปไหนล่ะครับ
กำลัง จะไปเอาเอกสารค่ะ
ครับผม เย็นนี้ว่างไหมครับ
พอดีมีธุระแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
ขอตัวนะคะ
ผมสวัสดีครับ
นะคะ
เฮ้ยจะไปหาทิววะ
คุณดูเครียดๆนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมพักผ่อนน้อยเฉย
ถ้างั้นหยุดยาวนี้คุณต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ จะว่าไปแล้วใกล้ถึงงานเลี้ยงบริษัทแล้วคุณจะไปไหมคะ
อาจจะไปครับดูก่อนครับ
เอากาแฟมาให้ค่ะ
ครับ
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
แรงโน้มถ่วง ที่ทำให้น้ำตาฉันร่วงบนบนแรงสลายลงไป ที่ฉันแตกสลายไป ที่เป็นอย่างนี้นั้นไป ฉันไม่โทษความที่เธอฉันไม่ต้องเสียใจ
ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้เหมือนเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่ อยากเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ในเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไป ไม่อยากจะร้องให้ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าลงไปเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอรู้ที่แล้ว ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไป และอยากจะร้อง ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
โอ้ยบองคุณ เป็นไงทุกคนชอบไหม ชอบใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้บ่อยๆเลย เอ้ยอุ้ยเป็นไง เดี๋ยวมา คือขออนุญาตครับ ขอยืมเพื่อนไปหนึ่งนะครับ มานี่นะครับผม คือคุณก็ทำงานที่นี่มานานแล้วนะครับ รู้สึกพอใจสิ่งที่ตัวเองมีไหมครับ
ขอบคุณนะคะหัวหน้า แต่ฉันก็พอใจในระดับงานของฉันดีค่ะ
โอ้แต่ถ้าเกิดว่าเงินมันเยอะกว่านี้
เอ้ย ผมตามหาคุณตั้งนานเลย
ไอ้ทิว
ขอตัวนะครับ
พูดอีกแล้ว
ขอตัวนะครับ
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
ขอบคุณคุณมากนะคะที่มาช่วยฉัน ถ้าไม่มีคุณฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับพักนี้หัวหน้าบ้ากามครับ ขอบคุณที่มาช่วยเยียวยาจิตใจผมในช่วงนี้นะครับ จริงๆผมรู้สึกดีกับคุณมากเลยครับ
จริงๆ แล้วฉันก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันค่ะ
แค่มีเธอก็พอ ไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยปลอบก็อบอุ่นไปถึงหัวใจ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชรถที่ luxury ขอแค่เธอที่มีแค่มาซอกมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน ไม่จำเป็นต้องมีของขวัญ ไม่จำเป็นต้องมีทองคำ โอ้ แค่มีเธอคอยห่วงใยกันทุกวันทุกคืน ยอมให้ฉันชนะตลอด ขอบคุณเธอนะที่คอยมาทำอะไรให้ฉันประทับใจอยู่เสมอ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเค้กและช่อดอกไม้ที่เธอภูมิใจเสนอ แต่ถ้าเธอให้ดีอยู่ประเทียนกันไหมอธิษฐานให้มีชีวิตร่วมกันจนวันสุดท้ายโปรดอย่าหายไปไหนเลยนะเธอ แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอคอยปลอบก็อบอุ่นไปถึงหัวใจ จึงไม่จำเป็นต้องมีราชรถที่ luxury ขอแค่เธอที่มีแค่ มาซบมานั่งตรงนี้เคียงข้างกัน อู้ก็พอ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าแต่ทริปนี้ ไปเชียงใหม่กันไหมครับ จะพาคุณไปหาพ่อหาแม่ด้วย
ก็ดีนะคะ ฉันอยากไปเคาท์ดาวน์ที่เชียงใหม่มานานแล้ว แล้วก็อยากไปเจอพ่อแม่เธอด้วย
โอเคงั้นไปเก็บของกันเลยดีกว่า
โอเค งั้นไปเก็บของก่อนนะ
ครับผม ฮัลโหล
ฮัลโหลทิวคือว่าเรื่องวันนั้นนะเปิ้ลขอโทษได้กอ กลับมาคบกันได้กอ
เออบ่าบ่าบ่า
โอ้ บาได้ยังไง
โอ้บ่า
ทิวทำไมยังไม่ไปเก็บของอีก
ป่ะป่ะเก็บของกัน กูลืมเปิด เอ้า
อยู่ไปอยู่มากึดต่างบ้านนาป่าดอยปีกคืนจะมีไผกอยถ้าอยู่ดอยหับตัวเฮา
ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตในตัวเมืองหน้าแล้งไปเหลือแต่ต่อเฟืองลืมมาแลคนแก่คนเฒ่า
อีปู่ย่าเฮยสักวันข้าคงจะคืน เมื่อบ้านเฮาบ่ลืมวันซืนเคยมีมาในป่าในเขา
ฮับคราวซอเสียงสลอคลอครวญฟังม่วนขนาด
เอ้า
ไอ้เจ้า
อีป้า โอ้ย โอ้ย
กระเป๋านี่อีกแล้ว กระเป๋านี่อีกแล้ว
โอ้ย จะไปหาก็ได้ป้า โอ้ย ไม่เจอกันเมินเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ไอ้ยูโร
อ๋อ นี่ยูโรกะเนี่ย
ครับป้อ
โอ้ย ไอ้ทิวอู้หื้อป้อฟังนี่อู้ม่วนขนาดละ บอกเลย
กว่าไอ้ทิวจะมีแฟนจะไปฟั่งละมันเน่อ และคิงก็ขอน้องเปิ้นแต่งได้ละ
โอ้ แม่ก็อู้ไป เรือมันเขินหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวปายูโรไปแอ่วเด้อ ปิ๊กมาค่ำๆ เด้อป้อ
เออ ไปไหนก็ไปเต๊อะ
ครับ ไปเด้อ ปิดตาก่อนนะ เดี๋ยวเปิดตา เดี๋ยวผมบอกให้เปิดตา
โอเค ลืมตาได้ยัง
ลืมตาได้แล้วครับ
อุ๊ย ขอบคุณนะ
แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะ ถือว่าความรักนะครับมาในทุกบทเพลงจริงๆ นะฮะ
จริงค่ะ อันนี้เล่าถึงเรื่องหนุ่มเมืองเชียงใหม่ไปทำงานในกรุงนะคะเนี่ย
นะครับ เป็นหนุ่มซื่อสัตย์ด้วยนะครับ ต่อหญิงที่รักนะครับ โอ้โห
มีแฟนเก่าโทรมาบอกว่าบ่เอา บ่เอา
เออ บ่เอา บ่เอา อย่างเงี้ย เออ น่ารัก โอเคครับ
น่ารักจริงๆ ค่ะ
สุดยอดจริงครับ กับการแสดงของทั้ง 17 ห้องในวันนี้ครับ ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เรามีบทส่งท้าย
ใช่แล้วค่ะ วงส่งท้ายนี่วงอะไรนะคะ
วงการันครับ ซึ่งวงการันเนี่ยนะครับ ก็ได้